สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาทำน้ำผลไม้ก่อนอื่นใส่น้ำแข็งไป3ถ้วยโอเคใส่ซีเรียลลงไปเอ้ย อะไรก็ไม่รู้นะครับใส่ลงไปเลย ใส่ขี้เด็กนะครับใส่กล้วยสตรอเบอรี่ แล้วก็แอปเปิลนะครับ อะไรเปียเลมอนใส่ลงไป ไอ gummy bear น้ำใส่ลงไป ใส่ไปอีก ใส่ไปอีกครับ ยังจะใส่อีก ใส่เข้าไปอีก เนี่ยมันยังจะใส่เข้าไปอีก ใครวะ โอเคแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ โอเค กดเลย ว้ายเหี้ย นี่นี่นี่ปลาไข่เอาไข่ไปแดกเอานมไปด้วยนี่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  ตายแน่มึงนี่นี่นี่ <coughs> นี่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 ทุบแม่งเลย เอาไปเลยมึงนี่แน่ โอเค พร้อมดื่ม รสชาติหมาไม่แดก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการพากย์ ครัวเถื่อนเถื่อนสัตว์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดี